สวัสดีครับ สถาบันวิจัยและพัฒนาวันนี้เราจะพาไปเยี่ยมชมศูนย์เครื่องมือกลางนะครับ มหาวิทยาลัยทักษิณซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้บริการเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงที่ทันสมัยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าหน่วยงานนี้มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรกันบ้าง ติดตามชมเลยครับ ครับในส่วนของเครื่องมือวิทยาศาสตร์ของศูนย์เครื่องมือกลางนะครับเราให้บริการวิเคราะห์และทดสอบโดยแบ่งเป็นสี่ห้องปฏิบัติการด้วยกันนะครับห้องแรกเรามีห้องวิเคราะห์ทางเคมีนะครับเรามีห้องในเรื่องของห้องปฏิบัติการกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกราดนะครับห้อง freeze dry นะครับแล้วก็ห้องสุดท้ายก็คือเรามีห้องโครมาโตกราฟีนะครับซึ่งรายละเอียดของเครื่องมือในแต่ละห้องนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยครับ ห้องวิเคราะห์ทางเคมีนะครับเรามีเครื่องมือวิทยาศาสตร์ที่ให้บริการเช่นชุดวิเคราะห์ปริมาณโปรตีนใยอาหารไขมันเครื่องวัดความชื้นวัดปริมาณน้ำอิสระและเครื่องวัดความหนืดซึ่งทั้งหมดนี้เป็นชุดเครื่องมือที่ให้บริการตรวจวิเคราะห์คุณค่าทางโภชนาการอาหารอันได้แก่ปริมาณโปรตีนไขมันใยอาหารความชื้นทั้งในเนื้อสัตว์ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากเนื้อสัตว์เบเกอรี่และอาหารสัตว์เลี้ยงเป็นต้น ในส่วนห้องปฏิบัติการกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอนแบบส่องกลาดนะครับทางเราให้บริการวิเคราะห์ลักษณะโครงสร้างทางจุลภาคได้แก่การส่องขยายพื้นผิวความปรุนวิเคราะห์องค์ประกอบของธาตุพื้นผิวและดูขนาดของวัสดุได้อย่างชัดเจนด้วยกำลังขยายสูงถึงหนึ่งล้านเท่านะครับโดยสามารถวิเคราะห์ได้ทั้งตัวอย่างที่นำไฟฟ้าและก็ไม่นำไฟฟ้านะครับที่สำคัญคือเครื่องเราสามารถวิเคราะห์ตัวอย่างที่มีความชื้นสูงได้โดยไม่ผ่านกระบวนการการทำแห้งหรือว่าเคลือบสารใดๆเช่นตัวอย่างทางด้านจุลชีววิทยา ตัวอ่อนของสัตว์ กระดาษชานอ้อย หรือคอนกรีตผสมเส้นใยธรรมชาติ ต่อไปเป็นห้องเครื่องมือ freeze dryer นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำหรับทำตัวอย่างแห้ง โดยสามารถคงคุณค่าทางโภชนาการ รวมถึงสี กลิ่น รสชาติ และรสสัมผัสของตัวอย่างได้อย่างครบถ้วน ซึ่งตัวอย่างที่ทำแห้งได้นะครับ เช่นอาหารจำพวกผัก ผลไม้ พืชสมุนไพร เนื้อสัตว์ อาหารแปรรูป หรือผลิตภัณฑ์ทางชีววิทยาและเวชภัณฑ์ ได้แก่กลุ่มพวกเซรั่ม ยาปฏิชีวนะ วัคซีน วิตามิน เป็นต้นนะครับ หรือแม้กระทั่งการเตรียมตัวอย่างของงานวิจัยสำหรับการตรวจวิเคราะห์ด้วยเครื่องมืออื่นๆ ซึ่งเครื่องมือนี้สามารถดักจับไอระเหยของสารได้มากถึง สิบแปด กิโลกรัม ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และห้องสุดท้ายห้องโครมาโตกราฟีนะครับ เป็นห้องที่ให้บริการวิเคราะห์หาชนิด และปริมาณของสารที่เราสนใจนะครับ เช่น สารหอมระเหย สารออกฤทธิ์ในพืชสมุนไพร ด้วยเครื่อง เอช พี แอล ซี และ จี ซี เอ็ม เอส นะครับ สำหรับเครื่อง จี ซี เอ็ม เอส สามารถวิเคราะห์เชิงคุณภาพของสารบางกลุ่มได้ โดยไม่ต้องใช้สารมาตรฐาน และมีระบบ Headspace ที่สามารถฉีดสารระเหยของตัวอย่าง โดยไม่ต้องผ่านขั้นตอนการเตรียมตัวอย่างทางเคมีนะครับ ทำให้ประหยัดเวลาและก็ลดค่าใช้จ่ายในการเตรียมตัวอย่าง
ตอนนี้ได้มาใช้บริการของศูนย์เครื่องมือกลางของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ โดยเครื่องที่มาใช้บริการก็คือ จี ซี เอ็ม เอส ค่ะ ในการมาใช้เครื่องมือวิเคราะห์ครั้งนี้นะคะ จะเป็นการวิเคราะห์องค์ประกอบหรือว่าสารสำคัญของพริกขาวชัยบุรีนะคะ ซึ่งสารสำคัญตัวนั้นก็คือแคปไซซินนะคะ ผลที่ได้ปรากฏว่า มีความแม่นยำสูงมากนะคะ แล้วก็สามารถนำไปใช้ในการประกอบการรายงานได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ การมาใช้บริการของศูนย์เครื่องมือกลางของมหาวิทยาลัยทักษิณนะคะ มีข้อดีหลาย ๆ อย่างนะคะ หนึ่งในข้อดีนั้นก็คือ ศูนย์เครื่องมือกลางตั้งอยู่ในพื้นที่นะคะ ทำให้เราประหยัดเวลาไม่ต้องส่งตัวอย่างไปต่างจังหวัดนะคะ ก็เลยทำให้ได้ผลการวิเคราะห์ที่รวดเร็วทันใจนะคะ สามารถ ประกอบเล่มรายงานวิจัยได้ทันเวลานะคะ นอกจากนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ นักวิทยาศาสตร์นะคะ ก็ให้บริการเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีมากค่ะ
ในส่วนงานวิจัยของผมนะครับจะเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับการศึกษาโครงสร้างของไม้ปาล์มน้ำมัน ซึ่งมีความชื้นสูง ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องใช้เครื่อง Scanning Electron Microscope หรือเครื่อง เอส อี เอ็ม เพื่อใช้ถ่ายภาพโครงสร้างไม้ปาล์มน้ำมัน เพื่อนำไปวิเคราะห์ต่อไป ซึ่งเครื่องนั้นเครื่องมือดังกล่าวนะครับมีให้บริการอยู่หน้าศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยทักษิณ ซึ่งตัวผมได้มาใช้บริการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา ทุกครั้งที่มาใช้บริการก็จะได้รับผลการวิเคราะห์ที่เป็นไปตาม ตั้งใจไว้ทุกครั้ง ส่งผลให้งานวิจัยของผมก้าวหน้าไปได้ตามที่ต้องการ ทั้งนี้นะครับเนื่องจากเครื่องมือของทางศูนย์เครื่องมือมีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ที่ให้บริการก็ยังมีความเป็นกันเอง มีความเชี่ยวชาญในการใช้เครื่องมือคอยให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาที่ใช้บริการ ดังนั้นนะครับ ผมคิดว่าทางศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยทักษิณน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับ บุคลากรนักศึกษาหรือนักวิจัยทุกท่านที่จะเข้ามาใช้เครื่องมือนะครับ แล้วก็มั่นใจว่า ทุกท่านที่ได้เข้ามาใช้บริการจากทางศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยทักษิณจะได้รับความประทับใจเช่นเดียวกับผมครับ
และนี่คือศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยทักษิณที่พร้อมให้บริการท่านด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ขั้นสูงที่ทันสมัย มีมาตรฐานรวดเร็ว พร้อมให้บริการจากนักวิทยาศาสตร์ที่มีความรู้ หากนักวิจัยหรือว่าผู้ประกอบการท่านใดสนใจติดต่อรับบริการที่ศูนย์เครื่องมือกลางมหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ